สวัสดีครับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับคลิปเลขมงคลฮานอย นะครับ ผม ฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คลิปของผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปชมผมฝากคำย้ำเตือนอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่า ผมอยากให้ทุกคนรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ บันเทิงเท่านั้น นะครับแล้วก็ในคลิปผมไม่มีสูตรนะแล้วก็ไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆตัวเลขของผมเนี่ยเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นเองนะครับ เขาเรียกไงอ่ะเป็นความเห็นส่วนตัวครับนะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกว่าผมจึงไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะเพราะเป็นตัวเลขที่ผมสมมุติขึ้นมานะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมด้วยนะฝากกดติดตามถ้าชอบคลิปของผมและถ้าเกิดความมงคล กับตัวเอง นะครับสำหรับวิเคราะห์เลขมงคลของวันที่ 24 นะครับที่ผ่านมานะสดๆร้อนๆที่ผมอัดคลิปอยู่ณตอนนี้ นะครับ เรามาดูกันครับ ผลครับออกมาจริงๆเมื่อวานนะผมพลาดนะผมโคตรอยากเขียนเบิ้ลเลยแล้วก็ผมเสียสมาธิเมื่อวานถ้าสังเกตกันดีๆนะครับถ้าคนดูคลิปเมื่อวานของผมผมเสียสมาธิตรงนี้ ปกติแล้วเนี่ยสังเกตนะครับผมจะยิงเลข4เงี้ยเลข9เลข0เนี่ยนะ ยิงเลขมาเลยเห็นไหมครับ0 1 2ป่ะยิงเลขมาเลยเห็นไหม วันนี้จริงๆแถวเนี้ยมันต้องยิง1หมดเลย เห็นไหมเพราะผมจะประกบ07ทำไมเห็นไหม มันมีอยู่แล้วจริงๆอ่ะตรงนี้ทั้งหมดมันต้องเป็น0 2อันเนี้ย0 2 0 4เอ้ยต้องเป็น2 1นะ2 1แล้วก็4 1 7 1เงี้ยผมต้องยิง1พลาด ผมพลาดให้กับทุกคนไม่รู้ว่าคนที่ติดตามดูอยู่จะรู้หรือเปล่าว่าผมอ่ะต้องการยิงเลข1ลงมาสังเกตไหมยิง8เงี้ยยิง3ยิง8เงี้ยนะ ถ้าดู ตามอยู่ก็น่าจะเข้าใจ นะครับคราวนี้ผล3 2 5 3 3 1 2ดูผลพิเศษก่อนละกันนะครับแล้วมาดูเลขดับกันเลขดับผมเอาจริงเนี่ยผมกวาดงี้เลยดีกว่านะครับสั้นประหยัดเวลา ผมวางเลขดับไว้เลข5นะครับ หลักหน่วย10ร้อยมองชัดๆกันนะครับตีกรอบกันให้เห็น พิเศษ VIP และปกติไม่มีเลข5เลยนะ ไม่มีเลข5เลยนะครับ ไม่มีเลข5กันเห็นเลย นะ triple ไปเลย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเลขดับรอบนี้ปังนะครับไม่มีเลข5กันให้เห็นนะ อ่ะไปเร็วง่ายมากเพราะฉะนั้นเรามาดูฝั่งของเลขมงคลนะครับที่ถูกจับคู่มา312ครับ12นะครับ ผมอย่างที่บอกผมพลาดตรงนี้ วันนั้นเมื่อวานเราอัดคลิปนะครับแล้วก็เสียสมาธิตรงนี้ไปเมื่องั้นนะครับตรงนี้ถ้าใครรู้ก็จะได้ครับพูดง่ายๆใครรู้ก็จะเข้าไปนะผมเรียกวางจริงผมวางเลขมงคลเป็น12นะ1221นะตรงนี้จริงๆแล้วนะ ไม่ได้วางเลขนี้ นะครับ ถัดมา6 7 7 4 4ผม มีความลางสังหรณ์เรื่องของเลขเบิ้ลนะเมื่อวานแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรไม่เป็นไรตีว่าเราไม่ได้พูดก็ถือว่าไม่ได้มองไว้แต่เกิด7 4ให้เห็น7 4ให้เห็นในการเข้า ประกบมาเลยนะไม่รู้ว่ามีใครเอาไปเบิ้ลหรือเปล่า นะไม่เป็นไรครับถัดลงมาครับมาดูต่อครับในส่วนของ3 6 7 3 6 7และ6 4นะ3 6 7 6 4มี7มี4เหมือนเช่นอย่างเคย7กับ4สวยงามอยู่นะแต่ตัวเลขประกบ ไม่ได้มีให้เห็นนะผมไม่ได้มองในเรื่องเลข6ไว้น่าเสียดาย น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ น่าเสียดายมากๆแต่4กับ7ก็ เอาอยู่นะเกิดความมงคลครับเกิดความมงคล ถ้าใครอยากเกิดจากความมงคลแบบนี้ รบกวนเปิดโอกาสให้ตัวเองครับแล้วก็จะพบเจอ แต่สิ่งที่มงคล เอาละครับ เรามาดูวิเคราะห์ เลข มงคล ฮานอย ประจำวันที่เท่าไหร่ครับวันที่ 25 06 2565 ครับ ผมมองเลขมงคล นะครับ เลขมงคลให้กับ ฮานอยประจำวันนี้คือผมให้3ตัวพอเบาๆ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องใส่เยอะ1 6 7ครับ1 6 7ปกติผมให้4แถวนะ ปกติผมให้4แถวนะรอบนี้ผมเอาไป3แถวพอ เลข เน่า นะหรือดับนะครับ หลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ทุกๆกดติดตามทุกๆกำลังใจ มันทำให้ผมมีพลังในการทำคลิปต่อๆไป ผมมองเลขเน่าหรือเลขดับเป็นเลข0ครับ รอบนี้ย้ายกลับมา0นะย้ายกลับมา0ส่วนเลขที่ผมว่าน่าจะจับคู่เป็นมงคลรองมี1 2ครับ6 2 7 2และ1 3 6 3 7 3ยิงไปเลยครับ1 2 3ครับ แล้วก็4 1 4ครับ6 4และ7 4ครับ มาน้อยเลขมากนะครับรอบนี้มาน้อยเลขมากนะ พิเศษ ปกติ และ V เปลี่ยนภาษาไทยบ้าง IP นี่เป็นไง นะครับแคปไว้ครับแคปไว้ครับเลขมงคลฮานอยประจำวันที่25นะครับ เลขน้อยๆใช้สอยอย่างประหยัด ผมอยากให้ทุกคนกดติดตามไว้นะครับ แล้วเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะครับว่า แต่ละความมงคลที่เกิดขึ้น นะครับมันเป็นยังไง โอเคไหม เกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่าและถ้าใช่ และถ้าจริง ให้กำลังใจผมนิดนึงครับโดยการกดติดตาม คนที่ดูจนถึงวันนี้นะคลิปตอนนี้ก็ขอให้เกิดความมงคลให้กับตัวเอง ปังๆทุกคนเฮงๆครับ สวัสดีครับ